เอาแล้วครับผมสวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับอยู่กับพี่อีกแล้วนะครับผม Iron คอร์แล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่เคมีสอนฟรีบทที่2นะครับเรื่องของอะตอมและสมบัติของธาตุตอนนี้ก็เป็นตอนที่2แล้วนะครับอย่ารอช้าถ้าพร้อมกันแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่า ก็วันนี้นะครับเราจะมาเริ่มต้นเรื่องราวการสอนที่การทดลองของชายที่มีชื่อว่ารัตเทอร์ฟอร์ดนะครับผมซึ่งพี่ขอเกริ่นก่อนแล้วกันนะครับว่าไอเรื่องการทดลองของรัตเทอร์ฟอร์ดนะครับพี่แม่งไม่เข้าใจเลยเว้ยจนกระทั่งพี่ขึ้นม.6 อะพี่ถึงเพิ่งมาเข้าใจอันนี้พูดจริงนะครับ <laughs> จะว่าพี่โง่ก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้พี่ก็เข้าใจแล้วล่ะนะ เอาละก็ไหนๆพี่เคยไม่เข้าใจแล้ววันนี้พี่ก็จะมาอธิบายนะครับให้น้องๆเนี่ยเข้าใจแบบกระจ่างแจ่มแจ้งกันเลยทีเดียวนะเพื่อ จะว่ายังไงดีล่ะพี่ไม่อยากให้น้องไปนั่งเหวอแดกเหมือนกับพี่ก็แล้วกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปขึ้นเรื่องการทดลองของรัตเทอร์ฟอร์ดเนี่ยเราจะต้องกลับไปดูทฤษฎีอะตอมของทอมสันก่อนนะครับที่คลิปที่แล้วจำได้ไหมเอาล่ะ โอเคนี่ก็เป็นรูปภาพแบบจำลองอะตอมของทอมสันใช่ไหมครับจะเห็นว่าเนื้อของอะตอมนะครับมันจะมีประจุของอิเล็กตรอนกับโปรตอนเนี่ยกระจายกระจายกันอยู่แบบเท่าๆกันนะครับ แล้วทีนี้นะครับต่อมาเนี่ยมันก็มีชายที่ชื่อว่ารัตเทอร์ฟอร์ดคนนี้แหละครับที่เราเนี่ยจะทำการศึกษาต่อไปนี้นะครับเขาได้ทำการทดลองนะครับเพื่อพิสูจน์แบบจำลองอะตอมของทอมสันว่ามันถูกต้องหรือเปล่า สมมติว่าด้านขวานี้นะครับคือแบบจำลองอะตอมของทอมสันนะครับ คือรัตเทอร์ฟอร์ดนะครับเขาก็ได้ทำการออกแบบการทดลองโดยการที่เขาเนี่ยจะทำการยิงอนุภาคแอลฟานะครับเห็นตรงก้อนวงกลมสีชมพูตรงนั้นไหมครับอันนั้นแหละนะครับผมพี่วาดให้เป็นอนุภาคแอลฟานะมันอาจจะดูทุเรศทุเรศหน่อยนะครับก็จินตนาการเอาก็แล้วกันนะก็คือหลักการก็คืออย่างนี้ครับอนุภาคแอลฟาเนี่ย ต้องบอกก่อนนะครับว่าอนุภาคแอลฟามันหนักกว่าโปรตอนเนี่ยประมาณ4เท่า ก็แสดงว่าเวลาที่สมมุติว่าอนุภาคแอลฟานะครับมันชนใส่โปรตอนเนี่ยน้องๆลองคิดภาพนะถ้าอนุภาคแอลฟามาชนใส่โปรตอน โปรตอนเนี่ยมันจะปลิวนะใช่ไหมครับแล้วก็อนุภาคแอลฟาเนี่ยมันจะไม่ค่อยปลิวสักเท่าไหร่มันจะแบบหักเหไปนิดเดียวเองเวลาถ้ามันชนกันถ้าน้องคิดภาพไม่ออกน้องลองคิดภาพถึงรถ10ล้อครับชนกับจักรยานรถ10ล้อคืออนุภาคแอลฟาในขณะที่จักรยานธรรมดาเนี่ยครับคือโปรตอน ถ้ารถ10ล้อชนกับจักรยานพี่ถามว่า อันไหนจะปลิวครับมันก็ต้องเป็นโปรตอนใช่ไหมครับที่ปลิว ส่วนรถบรรทุกนะครับมันก็จะเดินทางต่อของมันต่อไปได้ใช่ไหมส่วนอิเล็กตรอนนี่ยิ่งเลี้ยวใหญ่เลยนะครับเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยเรารู้แล้วว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมวลมันน้อยกว่าโปรตอนอีกนะครับน้อยกว่าเป็นพันเท่าถ้าอนุภาคแอลฟาไปชนใส่อิเล็กตรอนเป็นไงครับอิเล็กตรอนมันก็ปลิวเหมือนกันเนี่ยเหมือนกับเอารถ10ล้อไปชนกับตัวมดอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าแบบจำลองอะตอมของทอมสันถูกนะครับก็แสดงว่าถ้าเรายิงอนุภาคแอลฟานะครับเข้าสู่อะตอมเนี่ยอนุภาคแอลฟาจะต้องทะลุผ่านอะตอมโดยมันอาจจะมีการแบบเบี่ยงเบนเล็กน้อยนะครับเพราะว่าอาจจะมีการชนแบบไอ ที่มันเปลี่ยนแปลงทิศทางได้นะครับแต่มันก็ต้องเปลี่ยนแปลงทิศทางแบบน้อยแบบน้อยมากๆเลยนะครับแต่น้องๆจำรูปแรกได้ไหมครับที่พี่โชว์ให้เห็นการทดลองของรัตเทอร์ฟอร์ดเดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับอนุภาคแอลฟาที่เขายิงใส่แผ่นทองคำแบบบางๆเนี่ยนะครับผมจะเห็นว่ามันมีจำนวนมากเลยนะครับอนุภาคแอลฟาจำนวนมากเลยที่มันสามารถทะลุผ่านเข้าไปได้ใช่ไหมแต่น้องสังเกตครับมันจะมีรังสีแอลฟาอยู่เส้นหนึ่งครับที่มันแบบกระดอนกลับมา แบบว่าถ้าเป็นทฤษฎีอะตอมของทอมสันเนี่ยมันจะไม่กระดอนกลับมาแบบนี้แน่ๆ น้องลองคิดภาพสิรถ10ล้อชนกับจักรยานแล้วรถ10ล้อแม่งกระดอนกลับมาได้ไงวะ ดังนั้นนะครับรัตเทอร์ฟอร์ดเขาก็เลยเริ่มตั้งสมมติฐานแล้วว่าเอ๊ะหรือว่าแบบจำลองอะตอมของทอมสันมันผิดวะถ้าอาจจะแบบจำลองอะตอมของทอมสันมันถูกเนี่ยอนุภาคแอลฟานะครับรังสีแอลฟาเนี่ยมันควรจะทะลุผ่านแผ่นทองคำเปลวได้หมดเลยสิมันไม่ควรจะมีบางส่วนที่สามารถกระดอนกลับมาได้แบบนั้นนะครับ สุดท้ายเนี่ยรัตเทอร์ฟอร์ดนะครับก็เลยได้แบบจำลองอะตอมเป็นแบบนี้นะครับผมก็คือโปรตอนเนี่ยมันจะรวมกันอยู่ตรงกลางซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะเรียกไอ้พวกที่มาอยู่ตรงกลางอะตอมเนี่ยนะครับผมว่านิวเคลียสในขณะที่อิเล็กตรอนนะครับผมจะเคลื่อนที่อยู่รอบๆนิวเคลียสตรงนี้แล้วถามว่าการตั้งสมมติฐานว่าอะตอมเนี่ยมีรูปร่างแบบนี้มันตอบคำถามการทดลองเมื่อกี้ได้ยังไงก็คือลองคิดภาพครับในรูปนี้เนี่ยจะเห็นว่าโปรตอนเนี่ยมันอยู่ร่วมกันแล้วใช่ไหมครับน้องก็ลองนึกภาพถึงจักรยานที่พี่แทนให้เป็นโปรตอนเมื่อกี้ครับถ้าจักรยานคันเดียวนะครับไปชนกับรถ10ล้อ1คัน แน่นอนครับรถ10ล้อชนจักรยานปลิวแน่นอนแต่ถ้าจักรยานแม่งรวมร่างกันนะครับกลายเป็นซุปเปอร์จักรยานแบบเนี้ยแล้วไปชนกับรถ10ล้อมันก็มีโอกาสใช่ไหมครับที่รถ10ล้อแม่งจะต้องกระดอนกลับ นั่นแหละครับผมก็เลยเป็นที่มาว่าแบบจำลองอะตอมของรัตเทอร์ฟอร์ดเนี่ยทำไมสุดท้ายมันถึงเป็นแบบนี้ ขออธิบายเพิ่มเติมหน่อยก็แล้วกันนะครับในทฤษฎีอะตอมของรัตเทอร์ฟอร์ดเนี่ยช่องว่างนะครับผมที่อยู่ระหว่าง พวกนิวเคลียสนะครับก็คือกลุ่มโปรตอนที่มันรวมกันอยู่นะครับกับอิเล็กตรอนที่อยู่รอบๆเนี่ยมันจะห่างกันมากๆเลยนะครับมันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเนี่ยในการทดลองของรัตเทอร์ฟอร์ดนะครับมันจึงมีรังสีเมื่อกี้ครับเห็นไหมมันจะมีรังสีแค่เส้นเดียวเองที่กระดอนกลับมานั่นก็เพราะว่ารังสีส่วนใหญ่นะครับมันสามารถผ่านไปได้เนื่องจากว่ามันมีช่องอากาศแบบเป็นช่องว่างนะครับในอะตอมเนี่ยเยอะมากเลยนะมันก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมรังสีส่วนใหญ่เนี่ยถึงสามารถทะลุผ่านอะตอมไปได้ ต่อไปนะครับเรามาขึ้นเรื่องแบบจำลองอะตอมของโบกันนะครับผม ชายคนนี้นะครับเขาทำอะไร แล้วเกี่ยวกับแบบจำลองอะตอมแบบใหม่อย่างไรนะครับเราก็มาศึกษากันโดยนินโบนะครับผมเขาได้พัฒนาแนวคิดนะครับมาจากชายที่มีชื่อว่าแม็กซ์พลังค์อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งแม็กซ์พลังค์เนี่ยเขาจะมีทฤษฎีเกี่ยวกับพวกแม่เหล็กไฟฟ้า พวกเส้นสเปกตรัมอะไรพวกนี้นะครับ ถึงตอนนี้น้องอาจจะงงนะครับเอ้ยพี่มึงพูดเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยก็ใจเย็นๆก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวจะพูดให้เป็น step step ไปนะครับก็คือโบเนี่ยเขาจะทำการทดลองนะครับโดยใช้ธาตุไฮโดรเจนเขาจะศึกษาธาตุไฮโดรเจนนะครับซึ่งธาตุไฮโดรเจนเนี่ยถ้าน้องท่องตารางธาตุมานะครับจะเห็นว่าไฮโดรเจนเนี่ยมันคือธาตุตัวแรกเลยใช่ไหมครับเวลาที่น้องท่องซึ่งมันจะมีอิเล็กตรอนแค่ตัวเดียวนะครับผม แล้วถ้าถามผมว่าเอาพี่ก็ ธาตุไฮโดรเจนมีอิเล็กตรอน1ตัวแล้วมันทำยังไงต่อพี่ ก็จะขออธิบายอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะวาดรูปอธิบายให้นะครับก็นี่ก็เป็นรูปการทดลองของเขานะครับผมมาจะอธิบายเป็นทีละ step ทีละ step นะ พี่ต้องขอสารภาพก่อนนะครับว่าตอนที่พี่เรียนอยู่ม.4 เนี่ยพี่เคยทดลองอันนี้ด้วยนะแต่ถามว่าพี่เข้าใจไหมตอบเลยนะครับว่าก็ไม่ <laughs> ถ้าถามว่าพี่มึงเข้าใจเหี้ยอะไรบ้างเนี่ย ก็ พี่ก็พยายามเรียนแล้วเว้ยน้อง สมัยม.4 นี่ยิ่งดีเลยครูเขาน่ารักอ่ะครู ที่มาสอนพี่อ่ะเป็นครูนักศึกษาเขาน่ารักมากเลยนะครับพี่ก็พยายามเรียนอยู่แต่ถามว่าเรียนเข้าใจไหมก็ไม่นะครับ <laughs> โอเคแต่ตอนนี้อยู่ม.6 ก็ตอนนี้ก็จบม.6 แล้วก็เข้าใจแล้วนะครับผมก็มาเพิ่งมาเข้าใจตอนม.6 นี่แหละนะ ก็ดูนะครับจากด้านซ้ายสุดแล้วค่อยไปด้านขวาสุดนะ ด้านซ้ายสุดนะครับผมจะเห็นเป็นหลอดนะครับ ที่ผมเขียนเป็นสี่เหลี่ยมตรงนั้นมันคือหลอดที่บรรจุแก๊สไฮโดรเจนอยู่ข้างในเว้ย น้องแล้วทีนี้จะเห็นมีสายมาต่อใช่ไหมครับไอ้สายนั้นเนี่ยมันจะเป็นสายที่ให้พลังงานนะครับกับแก๊สไฮโดรเจนที่อยู่ข้างในหลอด ถามว่าให้พลังงานแล้วมันยังไงครับคือเมื่อเราให้พลังงานแก่แก๊สไฮโดรเจนแล้วเนี่ยจะพบว่าแก๊สไฮโดรเจนนะครับมันจะเปล่งแสงออกมาเว้ย แต่ถ้าว่านะครับแสงที่แก๊สไฮโดรเจนเนี่ยมันเปล่งออกมานะครับผมมันจะมีการกระจายแบบกระจายอ่ะท่านผู้ชมลองคิดถึงแบบหลอดไฟบ้านเราอ่ะหลอดไฟนีออนบ้านเราเวลาเรากดเปิดไฟใช่ไหมมันก็แสงมันก็กระจายมาเลยใช่ไหมครับมันไม่ได้มาเป็นขีดเส้นเดียวใช่ไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเมื่อเราให้พลังงานแก่แก๊สไฮโดรเจนที่อยู่ในหลอดบรรจุแก๊สไฮโดรเจนแล้วเนี่ยแสงนะครับมันก็จะมีการกระจายแล้วทีนี้ เพราะว่ามันกระจายนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยดูยากเขาก็เลยทำการใช้ช่องนะครับที่เรียกว่าช่องรวมแสงเขาจะมีวัสดุหนึ่งนะครับพี่ก็จำไม่ได้แล้วแหละว่ามันชื่อว่าอะไรวะแต่มันจะสามารถรวมแสงนะครับให้มันเป็นแค่ขีดเดียวแบบนี้ได้อะ ในรูปนะครับพี่ก็จะเขียนมันว่าช่องรวมแสงใช่ไหมทีนี้มันก็จะสามารถรวมแสงขาวได้ละมันคือแสงขาวนะแต่พี่ว่าเป็น พี่ใส่สีเป็นสีเหลืองเพราะว่ามันจะดูง่ายๆหน่อยแต่ความจริงมันคือแสงขาวนะครับคือไอ้ช่องนี้มันจะรวมแสงขาวไว้ทีนี้แล้วยังไงต่อเราก็จะเอาแสงขาวของเรานะครับผมไปผ่านปริซึมซึ่งโอเคอธิบายก่อนแสงขาวเนี่ยมันคือแสงที่มนุษย์มองเห็นนะครับผม แสงเนี่ยมันเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าโดยภายในแสงขาวนะครับมันจะมีแสงประกอบด้วยกันเนี่ยทั้ง7สีเลยตั้งแต่ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนะครับ ซึ่งเวลาที่เราเอาแสงขาวไปผ่านปริซึมแล้วเนี่ยนะครับผมมันจะเปลี่ยนแสงขาวนะครับให้เป็นแสงที่ เราเนี่ยสามารถมองเห็นได้อย่างในกรณีของแก๊สไฮโดรเจนนะครับผมเมื่อรวมแสงขาวของแก๊สไฮโดรเจนแล้วเนี่ยปรากฏว่าออกมาปุ๊บจะออกมาเป็นสีแดงสีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็สีม่วงนะครับคืออันนี้นี่ไม่ใช่ว่าแบบให้พลังงานเท่ากันนะครับแบบให้พลังงานครั้งเดียวแล้วปุ๊บออกมาเป็นทั้ง4สีนะครับอันนี้ไม่ใช่นะคือจะอธิบายก่อนไอ้ที่พี่วาดรูปนะครับออกมาเป็นทั้ง4สีเนี่ยเมื่อผ่านปริซึมนะครับคือพี่ขี้เกียจวาดแบบหลายๆครั้งแล้วนะครับที่มันออกมาเป็น4สีเนี่ยก็เพราะว่ามันให้ ระดับพลังงานนะครับแก่แก๊สไฮโดรเจนเนี่ยในระดับที่ต่างๆกันโอเคพี่ไม่ขี้เกียจก็ได้ก็คือสมมุติว่าถ้าเราให้พลังงานค่าหนึ่งนะครับสีออกมาเนี่ยอาจจะเป็นสีแดงให้อีกค่าหนึ่งออกก็ออกมาอาจจะเป็นสีม่วงถ้าให้พลังงานอีกค่าหนึ่งก็อาจจะออกมาเป็นสีน้ำเงินโดยเราจะเรียกสีนะครับที่ออกมาจากแสงขาวเมื่อผ่านปริซึมแล้วเนี่ยนะครับผมว่าเป็นสีของสเปกตรัมของธาตุนั้นนั่นเองนะครับ โดยที่เมื่อทำการทดลองไปนะครับจะพบว่าธาตุแต่ละตัวเนี่ยมันไม่ได้มีสีเหมือนกันหมดเลยนะถ้าเป็นไฮโดรเจนนะครับอาจจะมีสีของสเปกตรัมได้แก่สีแดงสีฟ้าสีน้ำเงินสีม่วงแต่ถ้าเป็นฮีเลียมลิเธียมเบริเลียมอาจจะเป็นสีอื่นแบบนี้ และเนื่องจากว่าการที่ไฮโดรเจนมันมีอิเล็กตรอนแค่อิเล็กตรอนเดียวแต่ว่ามันสามารถสร้างสีของสเปกตรัมได้ถึง4สีนี่แหละนะครับผมจะนำมาซึ่งข้อสรุปของแบบจำลองอะตอมนินโบ ก็คือโบนะครับเขาเนี่ยได้ทำการตั้งสมมติฐานว่า อิเล็กตรอนเนี่ยมันน่าจะมีระดับพลังงานเป็นชั้นๆนะครับเนื่องจากว่าเมื่อเราให้พลังงานในระดับที่แตกต่างกันเนี่ยสีของแต่ละสเปกตรัมเนี่ยสีของมันออกมาไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นถ้าให้พลังงานค่าหนึ่งอิเล็กตรอนของไฮโดรเจนเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปอยู่ในอิเล็กตรอนวงที่3นะครับซึ่งเนื่องจากว่ามันโดนรับพลังงานอย่างเงี้ยมันจะเรียกว่าสถานะกระตุ้นนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งแต่พอให้มันเข้าใจก่อนก็แล้วกันก็คือสมมุติว่าให้พลังงานค่าหนึ่ง สีออกมาเป็นสีหนึ่งให้พลังงานอีกค่าหนึ่งได้พลังงานก็ได้สีออกมาเป็นอีกสีหนึ่ง เขาก็เลยคิดว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันน่าจะไม่ได้โคจรรวมกันเป็นชั้นเดียวนะครับมันไม่น่าจะโคจรแค่ชั้นเดียวอ่ะมันควรจะโคจรหลายๆชั้นนะครับเหมือนกับที่ดาวในระบบสุริยะนะครับโคจรรอบดวงอาทิตย์แบบนี้ ซึ่งก่อนที่พี่จะอธิบายรูปภาพนี้ให้น้องฟังได้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะต้อง อธิบายนะครับทฤษฎีของนินโบ ก่อนหน้านี้ให้ฟังก่อนนะครับผม ก็คืออย่างนี้ครับในสภาพปกติเนี่ยอิเล็กตรอนของธาตุจะอยู่ในสภาวะพื้นซึ่งจะเป็นสภาวะที่มันยังไม่มีพลังงานมากระตุ้นนะครับผมแต่เมื่อเราให้พลังงานแก่ธาตุนั้นนะครับอย่างภาพเมื่อกี้นะครับการทดลองก่อนหน้าเนี่ยเขาให้พลังงานแก่ ธาตุไฮโดรเจนใช่ไหมครับทีนี้มันจะกระตุ้นให้อิเล็กตรอนนะครับอยู่ในสถานะกระตุ้นก็คืออิเล็กตรอนนะครับจากที่สมมติว่ามันอยู่วงโคจรข้างในใช่ไหมมันก็จะออกมาอยู่วงโคจรข้างนอกมากขึ้นนะครับทีนี้เนี่ยในสภาวะนี้นะครับสภาวะกระตุ้นเนี่ยอิเล็กตรอนมันไม่เสถียรนะครับมันก็เลยพยายามจะกลับเข้าสู่วงโคจรเดิมของมันนะครับโดยการที่มันเนี่ยจะคายพลังงานออกมาเป็นพลังงานแสงครับแล้วก็เลยเห็นว่าเมื่อเราให้พลังงานแก่ แก๊สไฮโดรเจนแล้วเนี่ยทำไมแก๊สไฮโดรเจนมันถึงมีการเปล่งแสงนั่นเองครับผมโอเคแต่ถ้ายังไม่เข้าใจพี่จะวาดเป็นการ์ตูนแอนิเมชันให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็คืออันนี้เป็นแบบจำลองอะตอมใช่ไหม ไอ้ตรงกลางเนี่ยนะครับผมมันคือนิวเคลียสอย่าเพิ่งไปสนใจมานะครับมาสนใจที่อิเล็กตรอนของเราซึ่งโคจรรอบนิวเคลียสก่อนนะครับผมที่พี่ให้เป็นสีเขียวอ่ะ ก็คือเมื่อเราให้พลังงานนะครับแก่อะตอมแล้วเนี่ยมันจะกระตุ้นให้อิเล็กตรอนนะครับซึ่งโคจรรอบนิวเคลียสเนี่ยนะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงวงโคจรไปให้ออกนอกให้ออกไกลจากนิวเคลียสมากขึ้น เราจะเรียกสถานะที่อิเล็กตรอนนะครับถูกกระตุ้นเนี่ยว่าสถานะกระตุ้นโดยส่วนสถานะที่อยู่ก่อนกระตุ้นนะครับเราจะเรียกว่าสถานะพื้น ซึ่งในไอสถานะกระตุ้นเนี่ยอิเล็กตรอนนะครับมันไม่เสถียรมันก็จะพยายามกลับวงโคจรเดิมของมันนะครับที่อยู่ในสถานะพื้นมันก็เลยทำการคายพลังงานของมันนะครับที่ได้รับมา เพื่อที่จะกลับไปอยู่ในวงโคจรเดิมของมันโดยพลังงานที่คายออกมานะครับก็กลายเป็นแสงขาวที่เราเห็นนั่นเองที่มันจะผ่านช่องรวมแสงแล้วก็ไปผ่านปริซึมแล้วก็ไปกระทบบนฉากนั่นน่ะจำได้ไหมครับ โอเคงั้นกลับมาที่ภาพนี้นะครับแล้วถามว่าทำไมสีของสเปกตรัมของไฮโดรเจนมันถึงมีได้หลายสีก็คืออย่างนี้ครับอย่างเช่นที่มันออกมาเป็นสีแดงเนี่ยอาจจะเพราะว่าเราให้พลังงานมันน้อยนะครับผม เราให้พลังงานในการกระตุ้นแก๊สไฮโดรเจนในหลอดที่อยู่บรรจุแก๊สไฮโดรเจนอยู่เนี่ยนะครับมันน้อยกว่าสีอื่นๆนะครับแก๊สไฮโดรเจนอิเล็กตรอนของแก๊สไฮโดรเจนนะครับก็เลยเคลื่อนที่ขึ้นไปแค่ชั้นเดียวนะครับทีนี้พอมันเคลื่อนที่กลับเข้ามามันก็มีการปล่อยนะครับคายพลังงานออกมาใช่ไหมล่ะแล้วแสงที่ออกมานั้นนะครับผมพอไปผ่านปริซึมอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ออกมาเป็นสีแดงถ้าสมมติว่าเราให้พลังงานกระตุ้นแก่แก๊สไฮโดรเจนมากขึ้นบางทีนะครับมันก็อาจจะขึ้นไปอยู่ในวงโคจรที่4นะครับพอมันจะกลับมาในวงโคจรเดิมปุ๊บ ทีนี้แสงที่ออกมาก็เป็นอีกแสงหนึ่งสมมติว่าถ้าให้อีกค่าพลังงานหนึ่งครับแก่แก๊สไฮโดรเจนที่อยู่ในหลอดทดลองเนี่ยบางทีนะครับ มันอาจจะขึ้นไปอยู่ถึงระดับวงโคจรที่5นะครับผมอิเล็กตรอนของแก๊สไฮโดรเจนเนี่ยแล้วพอมันกลับมานะครับก็ให้ออกมาเป็นแสงสีน้ำเงินบางทีนะครับถ้าเราให้พลังงานนะครับแบบเยอะๆไปเลยเนี่ยให้มันขึ้นไปอยู่ในระดับวงโคจรที่6นะครับพอมันกลับมาเนี่ยมันก็จะปล่อยพลังงานออกมาเป็นแสงใช่ไหม พอผ่านปริซึมและกระทบบนฉากปุ๊บก็จะขึ้นเป็นสีม่วงหรือสรุปง่ายๆก็คือ การที่เราให้พลังงานแก่แก๊สของไฮโดรเจนเนี่ยในระดับพลังงานที่แตกต่างกันนะครับผมมันทำให้อิเล็กตรอนของแก๊สไฮโดรเจน เปลี่ยนวงโคจรในระดับวงโคจรที่ต่างกันอาจจะเปลี่ยนไป1วงโคจร2วงโคจร3วงโคจรซึ่งพอมันกลับมาเนี่ยมันทำให้สีของเส้นสเปกตรัมต่างกันซึ่งในวงโคจรที่แตกต่างกันนั้นจะคายพลังงานในระดับที่แตกต่างกันแล้วถามว่าแล้วการคายพลังงานในระดับพลังงานที่แตกต่างกันเนี่ยมันทำให้เกิดสีของเส้นสเปกตรัมมันแตกต่างกันยังไงครับพี่พี่ก็จะขอนำเสนอให้น้องนะครับผมเข้าสู่ทฤษฎีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ที่คิดค้นขึ้นโดยคุณแม็กพลังค์นะครับเราจะได้รู้ว่าทำไมระดับพลังงานที่แตกต่างกันค่าพลังงานที่แตกต่างกันเนี่ยถึงให้สีที่แตกต่างกัน เอาละเรามาดูภาพนี้กันนะครับถามว่าภาพนี้คืออะไร ภาพนี้นะครับมันเป็นภาพที่แสดงนะครับผมความยาวคลื่นแล้วก็ความถี่ต่างๆนะครับว่าถ้ามีความยาวคลื่นเท่านี้ มันจะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าประเภทไหน เช่นนะครับผมถ้ามีความยาวคลื่นอยู่ที่ 10 ยกกำลังลบ 16 เมตรนะครับผมก็จะเป็นรังสีแกมมาใช่ไหม ถ้าสมมติว่ามีความยาวคลื่นแบบเยอะชิบหายเลย 10 ยกกำลัง 6 เมตรนะครับก็จะเป็นคลื่นวิทยุ ทีนี้แล้วแสงขาวของเรานะครับอยู่ที่ไหนแสงขาวของเราอยู่ตรงกลางเลยนะครับผมก็คือความยาวคลื่นที่ประมาณ 400 นาโนเมตรนะครับถึง 700 นาโนเมตร ตรงนี้นะครับจะเป็นแสงขาวที่พวกเราเนี่ยมองเห็นกันนั่นเองเป็นช่วงความยาวคลื่นเท่านี้นะครับที่เราจะมองเห็นกันได้ แล้วถามผมว่าพี่ครับแล้วไอ้ความยาวคลื่นเนี่ยนะผมก็เห็นแล้วแหละแล้วมันสัมพันธ์กับความถี่ยังไงครับเนี่ยความยาวคลื่นพี่ก็จะแนะนำให้น้องรู้จักกับสูตรนี้นะครับผมสูตรนี้เนี่ยมันจะเขียนอยู่ที่ว่า F เท่ากับ C ส่วนแลมดา ซึ่งสูตรนี้นะครับมันก็จะเป็นที่มาว่าความถี่กับความยาวคลื่นเนี่ยสัมพันธ์กันยังไงถ้ามีความถี่เท่านี้จะมีความยาวคลื่นเท่าไหร่เนื่องจากว่าความเร็วแสงครับตัว c เนี่ยมันเป็นค่าคงที่อยู่แล้วใช่ไหมความยาวคลื่นนะครับเป็นไม่ใช่ค่าคงที่ความถี่ก็ไม่ใช่ค่าคงที่แต่ความเร็วแสงนะครับเป็นค่าคงที่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีความยาวคลื่นเราก็เอาไปคำนวณหาความถี่ได้ถ้ามีความถี่ก็เอาไปคำนวณหาความยาวคลื่นได้ แล้วเราก็จะเอาไปจับความสัมพันธ์นะครับว่าถ้ามันมีความยาวคลื่นเท่านี้มีความถี่เท่านี้เนี่ยมันควรจะเป็นส่วนไหนนะครับผมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าควรจะเป็นรังสีแกมมารังสี X อัลตราไวโอเลตหรือว่าจะเป็นแสงขาวนะครับนั่นเอง แล้วถ้าถามย้อนผมนะครับว่าพี่ผมดูในหนังสือแล้วเนี่ยไอ้สมการที่พี่ให้ดูเมื่อกี้ F เท่ากับ C ส่วนแลมดาผมไม่เห็นมีเลยผมเห็นตัว F เนี่ยมันเป็นตัว V ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับในหนังสือเนี่ยเขาเขียนตัว V เนี่ยเป็นความถี่ซึ่งมันก็เขียนได้นะครับมันก็แล้วแต่ว่าเขาจะเขียนเป็นตัวอะไรอ่ะทีนี้เรากลับมาเข้าเรื่องของเรานะครับก่อนหน้านี้พี่บอกว่า อิเล็กตรอนนะครับผมถูกกระตุ้นแล้วทีนี้มันเปลี่ยนวงโคจรไปแล้วในระดับวงโคจรที่แตกต่างกันแล้วให้พลังงานที่แตกต่างกันใช่ไหมครับมันมีการคายพลังงานในระดับพลังงานที่แตกต่างกัน แล้วถามว่าการที่มันคายพลังงานออกมาแตกต่างกันเนี่ยมันส่งผลต่อสีของเส้นสเปกตรัมยังไงพี่ก็จะขอแนะนำให้น้องรู้จักกับอีกสมการหนึ่งนะครับก็คือสมการนี้ สมการนี้นะครับเขียนว่า E เท่ากับ HF เท่ากับ HC ส่วนแลมดาอย่าตกใจนะครับถ้ามันเท่ากับได้2รอบก็คือ F เนี่ยพี่บอกไปแล้วใช่ไหมครับที่สมการเมื่อกี้ F เท่ากับ C ส่วนแลมดาส่วน H มันก็อยู่ของมันตรงนั้นนะครับ พี่ก็ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าแต่ละตัวมันคืออะไรใช่ไหม E เนี่ยมันคือพลังงานนะครับผมเป็นพลังงานที่ไออิเล็กตรอนเนี่ยมันคายออกมาตอนที่มันจะกลับไปสู่สถานะพื้นก็คือตอนเริ่มต้นของมันนั่นแหละนะครับผมซึ่งแต่ละตัวมันจะมีค่าแตกต่างกันใช่ไหมน้องจำได้ไหม ทีนี้นะครับผมตัว H เนี่ยมันเป็นตัวค่าคงตัวนะครับ ซึ่งเมื่อเราสามารถรู้ค่าพลังงานแล้วก็ค่า H ได้เราก็จะสามารถรู้ F แล้วก็รู้ C ส่วนแลมดาได้ใช่ไหมล่ะครับแล้วทีนี้ มันก็แสดงว่า พลังงานนะครับถ้ามันอยู่ในระดับพลังงานที่แตกต่างกันเนี่ยถ้าสมมติว่าค่า E เปลี่ยนไปนะครับค่า F มันก็ต้องเปลี่ยนส่วนตัว H มันไม่เปลี่ยนนะเพราะว่ามันคือค่าคงตัวใช่ไหมครับผม ถ้า E เปลี่ยนไปนะครับ F ก็ต้องเปลี่ยน lambda ก็ต้องเปลี่ยน C ไม่เปลี่ยนนะครับ C มันคือค่าคงที่เหมือนกันนะครับก็คือความเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือก็คือความเร็วแสงนั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้า E เปลี่ยน F ก็เปลี่ยน lambda ก็เปลี่ยนจำได้ไหมครับ F เปลี่ยน lambda เปลี่ยนถามว่าอะไรเปลี่ยนจำได้ไหมครับถ้าความถี่เปลี่ยนแล้วก็ความยาวคลื่นเปลี่ยนอะไรจะเปลี่ยนด้วยครับ ชนิดของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ออกมานั่นเองนะครับผม นี่แหละก็เลยเป็นจุดเชื่อมโยงนะครับว่าทำไมระดับพลังงานที่แตกต่างกันถึงให้สีที่แตกต่างกันเนื่องจากว่าถ้าสมมุติว่าระดับพลังงานหนึ่งนะครับอาจจะให้ความยาวคลื่นออกมาเป็นค่าหนึ่งนะครับอย่างเช่นอาจจะให้ความยาวคลื่นออกมาเป็น400นาโนเมตรซึ่งจะทำให้ออกมาเป็นสีม่วง ถ้าระดับพลังงานอีกอันนึงอาจจะให้ความยาวคลื่นออกมาเป็น700นาโนเมตร ก็คือออกมาเป็นสีแดงแบบนี้นะครับผมโอ้โหอธิบายโคตรนานนะกว่าจะถึง <laughs> และแล้วนะครับผมเราก็ได้แบบจำลองอะตอมของโบนะครับผมที่พัฒนามาจากของรัทเทอร์ฟอร์ดนั่นเองก็คืออะตอมนะครับผมจะมีนิวเคลียสอยู่ตรงกลางโดยมีอิเล็กตรอนโคจรล้อมรอบซึ่งระดับชั้นของอิเล็กตรอนนะครับก็จะมีระดับวงโคจรที่แตกต่างกันโดยยิ่งใกล้นิวเคลียสนะครับผมก็จะเรียกว่าเลข1นะครับออกมาใกล้น้องก็เรียกว่าเลข2ออกมาอีกก็เรียกเลข3หรือจะเรียกเป็นชั้น K L M N O P Q ก็ได้นะครับแต่ว่าพี่ชอบเรียกว่า1 2 3 4 5 6 7 มากกว่านะ แล้วถามว่าพี่ครับเอ๊ะทำไมเขาวาดรูปเนี่ยทำไมวงแต่ละวงมันดูแบบแคบลงเรื่อยๆแคบลงเรื่อยๆยิ่งออกห่างจากนิวเคลียสทำไมวงมันแคบลงเรื่อยๆก็จะอธิบายเพิ่มเติมแบบนี้นะครับผม ภาพนี้นะครับเขาจะเรียกว่าการอนุมานแบบขั้นบันไดนะครับถามว่าพี่ขั้นบันไดบ้านมึงมันไม่ต่างมันต่างระดับกันขนาดนี้หรือว่าก็คือมันเป็นแค่การอนุมานนะครับอย่าไปซีเรียสนะคือเขาทำเพื่อการอนุมานเฉยๆนะครับผมก็คือน้องจะเห็นนะครับว่าจากชั้นวงโคจรที่1ไปชั้นวงโคจรที่2เนี่ยเห็นไหมครับว่าขั้นบันไดเนี่ยมันเป็นยังไงครับเฮ้ยแม่งสูงชิบหายเลยแต่พอชั้นที่2ไปชั้นที่3นะครับเป็นไงครับความกว้างของขั้นบันไดเป็นไงครับยิ่งน้อยลงครับพอจากชั้นที่3ไปชั้นที่4เชี่ยขั้นบันไดเริ่มสั้นลงแล้วพอจากชั้นที่4ไปชั้นที่5ขั้นบันไดก็สั้นลงอีกชั้นที่5ไปชั้นที่6โอ้โหก็สั้นลงอีกมันหมายความว่า ยังไงรู้ไหมครับ ก็คือว่า ถ้ามันเป็นระดับชั้นอิเล็กตรอนนะครับที่แบบใกล้ๆนิวเคลียสกว่าเนี่ย จากชั้นหนึ่งไปอีกชั้นหนึ่งนะครับผมมันจะมีการเปลี่ยนแปลงของพลังงานเนี่ยเยอะนะครับผมแต่ยิ่งมันออกไปไกลขึ้นเรื่อยๆนะครับไกลขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่นชั้นที่5กับชั้นที่6เนี่ยถ้าชั้นที่5กลับมาที่ชั้นที่6นะครับผมมันจะมีความแตกต่างระหว่างพลังงาน ระหว่าง2ชั้นเนี่ยนะครับน้อยกว่าก็คือ ชั้นที่ 2 กับชั้นที่1นะครับอิเล็กตรอนวงโคจรชั้นที่ 2 กับชั้นที่1เนี่ยมีความแตกต่างของพลังงานเนี่ยมากกว่าความแตกต่างของพลังงานของอิเล็กตรอนจากชั้นที่ 6 กับชั้นที่5นะครับก็คือยิ่งอยู่ใกล้นิวเคลียสเนี่ยความต่างระหว่างชั้นพลังงานนะครับของอิเล็กตรอนแต่ละวงโคจรเนี่ยมันจะมากกว่าไอ้พวกชั้นที่มันอยู่ไกลๆนะครับผมโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ แบบจำลองอะตอมของนีลโบ เรามาดูแบบจำลองอะตอมแบบสุดท้ายกันนะครับผมก็คือแบบ ที่พวกนักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่นะครับเขาช่วยกันในการคิดค้นนะ ก็คือได้เป็นภาพนี้เลยนะครับผมเราเรียกว่าแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอกนะครับผม ถามว่ามันเป็นกลุ่มหมอกเพราะอะไรก็คือยิ่งเราศึกษาไปเนี่ยเราจะพบว่าอิเล็กตรอนเนี่ยเราไม่สามารถหาตำแหน่งของมันได้ชัดเจนนะครับผม เนื่องจากว่าเราไม่สามารถหาตำแหน่งมันได้ชัดเจนเนี่ยเราก็เลยคิดว่า เอ๊ะมันควรจะไปอยู่ที่ไหนกันแน่ว่าอิเล็กตรอนเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับว่ามันจะไปอยู่ที่ไหนสุดท้ายนะครับเราก็เลยเขียนเป็นกลุ่มหมอกแบบนี้นะครับก็คือเห็นไหมครับมันจะมีช่วงที่หมอกหนากับช่วงที่หมอกจางๆไอ้ช่วงที่หมอกหนาเนี่ยก็คือโอกาสที่จะค้นพบอิเล็กตรอนเนี่ยมากกว่าไอ้ช่วงที่หมอกจางนะครับผมเขาเขียนเป็นหมอกอย่างนี้นะครับเพื่อบอกว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะพบในกลุ่มหมอกหนามากกว่ากลุ่มหมอกจางนั่นเองซึ่งน้องครับผมจะได้เรียนเรื่องของอิเล็กตรอนแบบกลุ่มหมอกเนี่ยว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงในเรื่องของฟิสิกส์อะตอมนะครับผมซึ่งจะเป็นฟิสิกส์ในม.6 เลยนะ โดยมันจะมีการนำเรื่องราวหลายๆแขนงนะครับมาประยุกต์ใช้เต็มไปหมดเลยก็ขอให้น้องตั้งใจเรียนนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยพี่คิดว่าคนออกข้อสอบเขาค่อนข้างจะออกง่ายนะถ้าน้องเข้าใจอ่ะมันค่อนข้างจะออกง่ายเลยนะ โอเคก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมวันนี้เราก็พูดกันมานานแล้วนะส่วนใหญ่ก็เป็นแบบจำลองอะตอมของนีลโบใช่ไหมล่ะ โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม